สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงช่องกิ่งแก้ว มิวสิค Chanal นะครับ ช่วงนี้ งานเครื่องเสียงก็เงียบเหงา นะฮะ ก็เลยมาหยิบยกนำเสนอในสิ่งที่ผมรักผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของเหรียญกษาปณ์ ของแบงก์ของธนบัตร นะฮะ ก็ หวังแต่เพียงว่าอาจจะได้ สื่อสารความรู้อันเล็กน้อยของผมนะครับให้กับ ท่านที่ชื่นชอบ แล้วก็รักในการสะสม ธนบัตรและก็แบงก์ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับเหรียญ ปี 2551 กับเหรียญ5 บาทนะฮะ เหรียญ5 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ พระเศียรใหญ่ นะ พอดีผมได้รับความรู้มาจาก YouTube ช่องหนึ่งนะฮะผมจำช่องของท่านไม่ได้ด้วย ต้องขออนุญาตให้เครดิตของท่านด้วยนะครับ ท่านบอกว่า เหรียญ5 บาท 2551 พระเศียรใหญ่ก็คือเหรียญรุ่นใหม่เนี่ย มี2บล็อก บล็อกหนึ่งจะมีขีด ที่ หางเลข1นะรู้สึกว่าท่านจะประกาศรับซื้ออยู่เหรียญละ100 บาทนะครับแต่ว่ายังไง เดี๋ยวถ้ามีข้อมูล ของช่องของท่านแล้วผมจะส่งให้แล้วกันนะครับ นะเราก็เลยจะมาดู นะว่า มันเป็นอย่างไร แล้วก็ ถ้าที่ผมคัดแยกแล้ว เนี่ย เหรียญพ.ศ. 2551 เหรียญ5 บาทครับ ติดอันดับ4ผมมีประมาณ30 เหรียญฮะ จริงอย่างที่ช่องนั้นท่านว่าครับ มีเหรียญเดียวผมมี1เหรียญเท่านั้นที่ มีขีด ที่หางเลข1ลองดูนะครับเผื่อประโยชน์กับท่านนะครับ ซูมได้ไหมชัดๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะขออนุญาตใช้ตัวช่วยหน่อย ก็ยังไม่ชัด พยายามจะพลิกมุมให้ชัดเจนนะฮะ ต้องใช้กล้องส่องพระเลยทีเดียวนะฮะ พยายามจะส่องให้ชัดที่สุดนะฮะ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมือสั่น กินน้ำลำไยไปเยอะด้วยนะฮะ พยายามดูนะครับ ที่หางเลขหนึ่งนะฮะเห็นนะ เห็นไหมครับ นี่จะมีขีด เล็กๆอยู่ที่หางเลขหนึ่ง อันนี้ครับนี่ครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับตอนนี้จะมองเห็นอยู่ว่า มีขีดเล็กๆที่หางเลขหนึ่งที่หัวเลขหนึ่งนะฮะ ผมพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะฮะ โอ้โหนี่ขนาดกล้องส่องพระนะฮะ ถ้าจะมองเห็นนะฮะ อันนี้ครับ จะมีขีดเล็กๆอยู่ที่หัวเลขหนึ่ง โอ้โหอาจจะมองไม่ค่อยชัดยังไง ต้องขออภัยนะฮะพยายามทำให้ชัดที่สุดนะฮะ เพราะผมมองว่า จุดนี้คือจริงนะฮะจริงที่ ท่านเจ้าของช่องนั้นเขาได้ทำไว้นะฮะ แล้วผมก็มาตรวจสอบของผมแล้วนะครับผมมองว่า โอ้จริง ก็เลยอยากจะเอามาส่งต่อให้กับ FC ของช่องกิ่งแก้ว มิวสิค Chanal นะฮะ จะมีหางเล็กอยู่ตรงหัวเลขหนึ่งนะฮะ พยายามจะส่องให้ชัดที่สุดนะให้ท่านเห็นนะฮะ เพื่อประโยชน์แก่นักสะสมนะครับ แล้วผมก็มองว่าจริงนะฮะเพราะว่า 30 เหรียญตรงหน้าผมนี่นะมีเหรียญเดียวผมมีเหรียญเดียวนะฮะ ที่ผมพยายามส่องนะฮะให้ชัดนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ จะมีหางแหลมๆตรงหัวเลขหนึ่งนะฮะ ถ้าท่านที่มีก็ลองส่องดูนะครับ แล้วผมจะลองแกะตรงนี้ให้ผมดูนะครับเพราะว่าผมเช็คแล้วนะฮะ เกลี้ยงนะครับผมลองส่องแล้วนะฮะอันนี้ผมเห็นว่า ท่านที่เขานำเสนอนี่ เขาเห็นจริงไหมฮะมันจะไม่มีรอยเลย เห็นไหมฮะเกลี้ยง แต่เหรียญจะมีรอยนะจะมี หัวหนามหัวเสี้ยนตรงหัวเลขหนึ่งนะฮะ ก็ลองดูนะครับฝากไว้กับ เหรียญ5 บาท ในหลวงรัชกาลที่9ปี2551นะครับ เหรียญใหม่ ที่ว่าเราเรียกว่าเหรียญพระเศียรใหญ่นะฮะ ลองดูนะนี่ผมแกะออกมาจากแผงนะ ที่ผมเก็บไว้นะฮะ ประมาณ30เหรียญผมมีแค่เหรียญเดียวนะฮะเราลองดูนะครับ ผมว่าเก็บได้นะน่าจะเกิดจากการผลิตผิดพลาดอย่างที่ท่านเจ้าของช่อง YouTube ท่านนั้นท่านได้แสดงไว้นะฮะ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงอาจจะ มัวๆสักหน่อยนะฮะแต่ว่าอยากให้ ดูนะฮะแล้วก็อยากให้ลอง พิจารณาดูนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ